สวัสดีทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วเนาะก็จะมารีวิววิธีการทำวีซ่าเชงเก้นเนาะสำหรับเราขอที่ประเทศออสเตรียจ้า ก่อนที่เราจะเลือกเนี่ยว่าเราจะขอเชงเก้นวีซ่ากับประเทศอะไรเนี่ยเราจะต้องมานั่งดูก่อนว่าเเราพักที่ประเทศอะไรนานสุดเนาะสำหรับทริปนี้เราไปหลายหลายประเทศมากเลยคือเยอรมันออสเตรียฮังการีเช็กสโลวาเกียประมาณนี้เนาะก็สำหรับรอบนี้เราเที่ยวที่ออสเตรียทั้งหมด น่าจะ หกเจ็ด วันก็คือจะเป็นประมาณ ห้า คืนเนาะสำหรับ ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแบบนานสุดสำหรับทริปนี้ที่เราจะ พักอยู่เนาะเราก็เลยขอที่ออสเตรียส่วนถ้าสมมุติว่าที่พักจำนวนคืนเท่ากันสำหรับสองประเทศเช่นเยอรมันก็ห้าคืนออสเตรียก็ห้าคืนวิธีการเลือกคือเราเข้าประเทศไหนก่อนก็จะต้องไปขอที่ประเทศนั้นจ้าสำหรับเราไปกลับด้วยมิวนิกเยอรมันแต่ว่าเราเที่ยวออสเตรียเยอะสุดก็เลยขอที่วีซ่าเชงเก้นออสเตรีย ส่วนต่อไปที่สำคัญเลยเนาะก็คือเรื่องเอกสารเนาะก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ที่เป็น checklist แบบนี้กับทุกคนไว้ที่ description นะจ๊ะ ก็มาดูเอกสารกันก่อนว่าใช้อะไรบ้างอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องกรอกฟอร์ม Visa Application ให้เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์พวกเอกสารต่างๆที่ใช้ในการกรอกสำหรับขอวีซ่าไว้ข้างล่างทั้งหมดเนาะก็ประมาณนี้ก็คืออย่างแรกทุกคนจะต้องกรอก ตัว Visa Application ให้เรียบร้อยเนาะข้อที่สองคือทุกคนจะต้องมีรูปติดพาสปอร์ตสองรูปซึ่ง ไม่ใช่สิไม่ใช่ติดพาสปอร์ตติดวีซ่าสองรูปเนาะก็ขนาดนะถ้า ก็จะประมาณถ้าจำไม่ผิดจะเป็น สามจุดห้า เซนติเมตรคูณด้วย สี่จุดห้า เซนติเมตรเนาะแล้วก็ต้องถ่าย ห้ามเกินหกเดือนแล้วก็น่าจะต้องชัดเห็นใบหูแล้วก็เห็นคิ้วก็คือเหมือนแบบว่าตอนถ่ายจะต้องเขาเรียกว่าอะไรทัดหงทัดหูทำผมให้เรียบร้อยเนาะก็ประมาณนั้น แล้วก็อันต่อไปที่ทุกคนจะต้องมีก็คือจะต้องมี ตั๋ว ซึ่งตั๋วเนี่ย บางคนเนี่ยก็คือยังไม่ได้แบบจองแบบจ่ายเงินเนาะก็อันเนี้ยคือเราจองมานานแล้วก็เป็นแบบตั๋วที่มันได้ทั้งไปกลับแล้วก็จองแบบจ่ายเงินสำหรับใครที่สามเอ่อยังไม่ได้จ่ายเงินคือมันจะมีบางเว็บไซต์หรือว่าบางบริษัทเอเจนต์ที่เขาสามารถ ทำการจองแบบไม่จ่ายเงินก่อนก็ลองไปดูกันได้เนาะแต่สำหรับเราเนื่องจากตั๋วราคาถูกก็เลยจองไปแล้วแล้วก็นั่นแหละก็ปริ้นมาให้เขาด้วยอันต่อไปก็คือเป็น Hotel Booking Confirmation ก็นี่แหละก็จอง booking dot com หรือว่าจะเป็น Agoda อะไรที่เป็น free cancellation ไว้ก่อนเนาะเผื่อวีซ่ามันออกไม่ทันเนี่ยจริงๆสำหรับออสเตรียเนี่ยเราใช้เวลาในการทำนี่ประมาณ รู้สึกจะห้าหกวันประมาณนี้ได้วีซ่าแล้วอืมก็แนะนำเนาะก่อนที่จะไปขอเนี่ยทำเป็นแบบ free cancellation ดีกว่าเผื่อเราต้องเปลี่ยนแปลง plan หรือว่าอะไรเงี้ยใกล้ๆก็มาดูกันอีกทีว่าเราจะพักที่เดิมหรือว่าจะพักที่ใหม่นะจ๊ะ อันต่อไป สิ่งที่ต้องมีก็คือเราจะต้องมีแบบ plan เนาะที่เราจะไปเช่นเราจะไปที่ไหน เราก็คือเป็น plan ตารางเที่ยวเราวันที่หนึ่งทำอะไรวันที่สองทำอะไรย้อนนอนที่โรงแรมอะไรอยู่ประเทศอะไรก็เขียนให้ชัดเจนส่วนเรื่องพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกตั๋วรถไฟอะไรอย่างเงี้ยถ้าถูกอะถูกจริงๆอะอยากให้จองก่อนเพราะว่าตั๋วราคาถูกมันจะมีไม่เยอะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ถูกมากแบบคิดว่ามันราคาราคาเท่ากันทั้งตลอดเวลาระยะเวลาอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งจองให้เขียนไปเอารอบก็คือ search ทุกอย่างจาก Google แล้วก็ไปเอาเอารอบรอบรถไฟมาแปะไว้ใน ตัว plan ที่เราเป็น plan เดินทางของเราก่อนเนาะ อันต่อไปก็คือ proof of economic situation country resident ก็อันนี้ก็คือเป็น statement เนาะสำหรับในนี้เขาขอแค่สามเดือนแต่สำหรับของเราเราให้เขาไปเลยหกเดือน คราวนี้เราสำหรับ Schengen Visa Austria เนี่ยเราโทรไปถามเขาว่าเออตกลงแล้วแบบเราสามารถแบบขอจาก mobile mobile application mobile banking ต่างๆได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าได้แต่ว่าเราได้ยินว่าถ้าเป็น Schengen Visa ของสวิตอ่ะอาจจะต้องขอแบบที่มันต้องสแตมป์แบบเขาเรียกอะไรตาของธนาคารแบบนั้นด้วยเนาะก็ยังไงก่อนที่จะไปยื่นเอกสารทั้งหมดเนี่ยให้โทรลองโทรถาม วี เอส วี เอฟ เอส ดูละกันนะจ๊ะ อ่ะอันต่อไป สำหรับอันต่อไปก็คือ ใบรับรองงานก็คือเราทำงานประจำเนาะก็ขอที่ออฟฟิศได้เลยก็ เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะแล้วก็ระบุว่าตำแหน่งอะไรทำงานมากี่ปีเงินเดือนเท่าไหร่จะลาช่วงไหนก็อันนี้จะครอบคลุมสำหรับการขอวีซ่าละ แล้วก็อันต่อไป ถ้าสมมติมีคนมีการเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะต้องมีด้วยแต่เราไม่ได้เปลี่ยนชื่อไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลก็ไม่จำเป็นต้องใช้เนาะ แล้วก็ มันก็ สำหรับคนที่ไม่ได้ อย่างเราไม่ได้แต่งงานคน อี ยู อะไรเงี้ยก็ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ แล้วก็ insurance อันนี้สำคัญมากก็คือให้ทุกคนอย่าลืมซื้อ ประกันสุขประกันที่มันเป็นประกันการเดินทางเนาะสมมติรู้สึกของเราจะซื้อราคาประมาณ หกเจ็ดร้อย อ่ะอืมก็ ใช้สำหรับ สิบสาม วัน หกเจ็ดร้อย แล้วก็โชคดีว่ามันมีโปรโมชั่นว่าซื้อด้วยแพ็กเกจนี้แล้วมันแถมเอ่อ voucher Starbucks อะไรก็ให้ทุกคนไปลองเลือกดูเนาะสำหรับเราใช้ เอฟ เอส ไอ จี หรือเปล่าเออนั่นแหละ หกเจ็ดร้อย ราคาโอเคแล้วก็ ครอบคลุมตามที่เราต้องการเนาะ อืม อ๋อ อันต่อไปก็คือ two copy of applicant passport first page ก็คือถ้าอ่าก็คือทุกคนมี passport แล้วนะก็อย่าลืมไป capture passport หมายถึงว่าเอาไปถ่ายเอกสาร passport แล้วก็ส่งให้เขาสองอัน เนาะสำหรับการยื่น แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยเคยไปเชงเก้นมาก่อนเนี่ยก็อย่าลืม ถ่ายเอกสารหน้าที่เป็นสแตมป์เข้าสแตมป์ออกแล้วก็วีซ่าเชงเก้นอันเก่าๆไปด้วยนะจ๊ะ ก็เอกสารน่าจะประมาณนี้ ก็ถ้าสมมติเราตกหล่นอะไรเดี๋ยวเราจะเขียน list ทั้งหมดที่เราใส่ลงไปใน description box อีกทีนะจ๊ะ ก็สำหรับเอกสารมีประมาณนี้จ้า มาเริ่มการขอวีซ่ากันเลยนะจ๊ะ อย่างแรกทุกคนต้องเอาอีเมลส่วนตัวของเราเนี่ยไปที่เว็บไซต์ของ VFS ของออสเตรียเนาะ แล้วก็สมัครเพื่อจะได้ user name กับ password สำหรับการเข้าไปจองวันที่เราจะไปยื่นเอกสารต่างๆ แล้วก็พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลือกว่าเราจะไปวีซ่าเยี่ยมเยียน แล้วก็ทำการเลือกวัน ซึ่งวันเนี่ย เอ่อมันก็จำไม่ได้ว่ามันจะมันจะเปิดทุกกี่แบบยาวกี่เดือนที่สามารถจะจองล่วงหน้าได้แต่เราจองล่วงหน้าหนึ่งเดือนเนาะก็พอจองเสร็จเนี่ยแล้วก็มันจะต้องทำการจ่ายเงิน ซึ่งทำการจ่ายเงินที่เราจ่ายเงินไปก็คือรู้สึกจะประมาณ แปดร้อย บาท พอจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีอีเมลส่งมาที่อีเมลที่เราใช้ในการ สมัคร ไอ ดี กับ password พอได้อีเมลนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะมี confirmation ว่าเราจองวันที่นี้เวลาเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องปริ้นอีใบที่มันแนบมากับในอีเมลอันนั้นไปด้วย นี่คือสิ้นสุดสำหรับการจองจ้ะ เมื่อทำการจองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำต่อไปก็คือเราจะต้องหอบเอกสารทั้งหมดที่เราได้พูดไปข้างต้นมาแล้วเนี่ยเพื่อจะทำไปทำการยื่นในวันนั้นเนาะก็พอเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็จะให้เข้าไปก่อน จำไม่ได้ว่าห้านาทีหรือสิบนาทีพนักงานเขาก็จะเรียกว่าเออใครจองรอบนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องอ่าผ่านในที่ security check ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเป็นเคาน์เตอร์ สำหรับไปบอกว่าเรามา ทำวีซ่าเชงเก้นของอะไร ซึ่งตึกที่เราไปทำชื่อตึกว่าจามจุรีสแควร์อยู่ที่ชั้นสี่เนาะก็จะมีรวมหลายๆสถานทูตหมายถึงหลายๆประเทศไว้ที่นั่น ก็เดี๋ยวทุกคนลองไปเช็คดูแล้วกันนะว่าอ่ามันมีประเทศอะไรบ้าง เพราะว่ามันจะมีบางประเทศที่จะต้องไปขอที่ตึกอื่นเนาะแต่เราไม่ชัวร์ว่ามันมีประเทศอะไร แต่ว่าสำหรับออสเตรีย เราเห็นมีออสเตรียเยอรมัน ที่มันอยู่ตึกนี้จ้ะประมาณนี้ พอเราได้ใบ เรียบร้อยเหมือนแบบยื่นให้เขาว่าเออ เออเรามารอบนี้วันนี้วีซ่าเชงเก้นออสเตรียเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้บัตรคิวเรามา ตอนนี้เราก็ต้องเดินไปที่เคาน์เตอร์สำหรับยื่นเอกสารของเชงเก้นออสเตรียเนาะก็ รอแล้วก็ยื่นเอกสารทั้งหมดไปให้เขา แล้วก็พอยื่นเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องจ่ายเงินจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาท เนาะก็จ่ายเงินเสร็จแล้วก็จะมีการทำเก็บ biometric ก็คือมีการสแตมป์ลายนิ้วมือนั่นเอง แล้วก็รอเวลาจ้ะ แล้วก็พอเขาพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กลับบ้านได้ หลังจากนั้นก็คือรอวีซ่าเรียบร้อยประมาณนี้ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดสำหรับการขอเชงเก้นวีซ่าวีซ่าออสเตรียนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็น Tip and Trick สำหรับทุกประเทศที่เราไปในทริปนี้ทั้งหมด สิบสาม วัน ก็อย่าลืมติดตามสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบแนวแบบเออมาแชร์ประสบการณ์ในการขอวีซ่าด้วยตัวเอง สปอนเซอร์ตัวเองแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่อง Travel with Kan ด้วยจ้ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย